เดินไม่เท่เลยเดินไม่เท่
ยางคือขี่ข้าดากอะฮะ
เออยางขี่กระดาษยางกระดกกระดก
<laughs> มันขาโกง
อาจารย์
นั่นน่ะขาขวาเนี่ยโกงตั้งแต่น้อยแล้ว บ่แมนมันบ่ตรงเลยมันขามันโกงแต่น้อยแล้ว
นั่นละแจ๋ว
แจ๋วไหมโอ้
หนึ่งสองสาม
อ่ะไหม เออเห็นไหม
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีไหมลูก
รู้สึกดีไหม ได้อยู่นะครับผมอ้าว
ได้อยู่รู้สึกดีนะ
one two three
น่ะเห็นไหม
เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้ง120เลยเข้าโค้ง120เออ
<laughs> โอ้โห45 องศาลูกเข้าโค้ง <laughs> อ่ะ
อ้าวเดิน
อ้าวเห็นไหมเออไหว
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมอาจารย์ไหวไหมไหวนะ
น่ะเห็นไหมไหวเออเพิ่งได้แค่รอบเดียวเองดูสิเออ
เออเอา
เออเก่ง เออ
เออ
ถ้าเก่งมากเราไปเตะปลายเตียงนะ เหล็กนะลูก <laughs> ไม่ใช่พลาสติกนะลูก
อันนี้เรา ประคองตัวเราเองเนี่ยนี่
เออเออเออต้องให้ประคองตัวเห็นไหมหมอเขามีจิตวิทยาสูง อืมนั่นแหละ
สามสี่สองเดิน
อืม อืม
โอ้พัดลมนี่มันยังไม่รักอาจารย์เลยมันหันหน้าหนีไปเลย
<laughs> มันบอกหน้าเบื่อหน่ายเก่งกว่าเราอีกเดินเร็วกว่าเราอีก
เออ เออ
เออพัดลมบอกว่าเดินเร็วกว่าเราอีกเราหมุนว่าเราหมุนเร็วแล้วนะแหมนี่หมุนนะ180 องศา <laughs> โอ้โห น่ะเห็นไหมโอ้ยมีความหวังลูกลูกจ๋า
จะเหนื่อยยังจะเหนื่อยยัง
เนี่ย โอ้โห ได้ครูสอนดีได้อาจารย์ดีมาก
ได้ไหม ได้ไหมผมจะให้ลองนั่งดู ดูที่เราจะเข้ามานั่งยังไง หาวิธี เออ เอา เอา ช่วยเหลือตัวเองนะ เออดูสิเอามาไม่ต้องกลัวล้มไม่ต้องกลัวล้มเออผมอยู่ไม่ต้องกลัวล้มผมไม่ล้มหรอกเออ เราต้องใช้ทักษะ
อืม
มันยากไง
อืม
เพราะว่าเก้าอี้นี้มันนั่งยาก
อืม
นะมันไม่ใช่แบบเก้าอี้พลาสติกนะ
อืม อืม
ใช่ไหมเก้าอี้มันนั่งยากเพราะมันโคลเคโคเคแต่ว่าเก้าอี้พลาสติกมันก็โคลเคโคเคเหมือนกันก็คือมันไม่
เก้าอี้มันเล็ก
คงที่เออนะ
เล็กละดีแล้ว
นู้นเห็นตัวนู้นไหม เห็นตัวแดงไหม ตัวนั้นมาตรฐานนะ
ไหนตัวไหน
ตัวแดงอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เดินไปแล้วไปนั่งตรงนู้น
แล้วไปนั่งตรงนู้นเออ
เออ
สลับ
สลับกัน
เออสลับกัน
แต่ว่าเราหัดเดินได้ใหม่นะอย่าไปซ่าเดินคนเดียวนะหงายท้องแล้วมานั่งเดินนี่ไม่ได้นะ
เออ เออ
โดนใครจับ
เออ
มัน
ไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยู่แล้วลองสิมาหัวทิ่มหัวตำนะเว้ย
หัวต่ำเหลี่ยมโจ
เออ
บ่ได้
ไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยู่เฮ้ยลองดูสิวันนั้นเราเดินได้แล้วเราเดินคนเดียวไม่ได้นะลูกไม่ได้
ไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องมีคนดูแล
ต้องรอ
ต้องรออีกประมาณให้เราได้ระยะของเราก่อนเอาว่าเราเดิน
อ่า อืม
แข็งแรงขึ้นแล้วเราค่อยเดิน
แข็งแรงขึ้น อืม ก็ทิ้งไม่ได้แห้ละก็เหมือนคนกำลังจะหัดเดินน่ะเราทิ้งมันไม่ได้
อันนี จักมือแล้วแม่จักมือแล้วนี่
ฮะ
จักมือแล้วมันยัง
ก็พรุ่งนี้ก็เป็นเดือนหนึ่ง
บอก
พรุ่งนี้วันที่19พรุ่งนี้เดือนหนึ่ง
แล้วเราเดินนี้ ออกมาเดินลักษณะเนี้ย ได้นานขนาดเนี้ยกี่ครั้งแล้วหรือยัง
ยัง
อ่ะ
ครั้งแรก
เหรอ
ครั้งแรก
ผมก็ตกใจตรงนี้มันแม่นบ่เลย
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครที่จะสอนให้ด้วยเพราะน้องเขาก็ไปทำงาน
เอา
แล้วเราล่ะตัวเตี้ยเล็กนิดเดียว
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ครับ
รู้สึกเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่เหนื่อยเนาะ
เอ อ
อยากนิดหน่อยแต่ก็ไปได้
นะ
ไม่เหนื่อยไม่เจ็บด้วย
เดี๋ยวผมจะหาหนังสติ๊กมาให้ รู้ไหมทำไม
นั่งนั่งสเต็ก
เนี่ย หนังยางหนังสติ๊กอะ ผมไม่ได้มายิงนกยิงหนูนะเออไม่ใช่ไม่ใช่
มาหัดยิงไง อืม
มาทำอย่างนี้มันเป็นปืนหนังสติ๊กไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องกัน คือผมจะมาให้เอามารัด โต๊ะรัดเตียงเนี่ยจะไม่ได้มารัดอาจารย์หรอกนะ ผมจะมาให้ออกกำลังแขนแทนตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันโยกนี้ถูกต้อง
อืม
เนี่ยหนังกระติกเนี่ยมันจะได้กำลังนี้
อืม
กำลังแขนนี้
อืม
ดึงข้างนี้บ้างข้างนี้บ้าง
อืม
ดึงไม่ได้ก็กล้ามเนื้อ
อืม
ดึงขยับไปเรื่อยแน่เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวมันก็จะ
อันนั่นยกได้แล้ว
แล้วแขน เราก็จะ
นั่น
เริ่มโยกได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกได้แล้วตัว
นะ เออ
อุ้ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
เออ
โอ้ยเนี่ยสิ้นเดือนนี่ได้กลับแน่เลยนะกลับมหาลัยได้เลยเนี่ย
พรุ่งนี้เลยไหม
เออพรุ่งนี้เลยดีไหม <laughs> อาจารย์มีมุก
เดี๋ยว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 
มีมุกไม่ต้องรอสิ้นเดือนโอ้โห
เออเดี๋ยวไอ้
พรุ่งนี้เลยดีไหมหู
จะอาจารย์ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยอาจารย์คิดถึงลูกศิษย์ขนาดนั้นเลยเหรอหรือคิดถึง มหาลัย
ตอนเนี้ย
คิดถึงลูก
รักรักฟุกมากๆเลยอยากไปหาลูก
รักฟุกรักลูกชายมากๆคิดถึง คิดถึงทุกวัน
คิดถึงลูกมากๆเลย
อยากกลับ
ก็อยากกลับบ้าน
แม่บอกว่าสิ้นเดือนลูกบอกพรุ่งนี้เลยดีไหม
อยากกลับบ้าน ทุก ทุกทุกวันเลย
อืม
ครับอยากกลับบ้าน
ไม่ต้องร้องลูก
อาจารย์ครับอาจารย์ เราต้องเข้มแข็ง
ต้องเข้มแข็งเออนะอยากกลับบ้านก็อยากอืม
นะ เราต้องเข้มแข็งนะ
ครับ
เคยเห็นเต่าไหมเต่ามันเดินช้านะ
อืม
ใช่ไหมเรารู้กับเต่ากระต่ายนะแต่ความหมายของผมหมายว่าเต่าไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็นนะ
เต่า ครับ
อืม
เคยเห็นไหม
มาเต่ามีความตั้งใจ
ถูกต้องเต่าไม่มีความร้องไม่มีการที่เขาจะร้องไห้นะ เต่า
อืม
ใช่
เข้มแข็ง
พอเต่าสูงเนี่ยจริงๆนะแม่เต่านี่บ่มีห้องไห้เลยแม่
อืม
บ่มีห้องไห้
อืม
ผมไม่เคยเห็นเต่าห้องไห้
อืม
นะ แต่กระต่ายมันขี่ข้าน
อืม มันอดเก่งมันถือดีไง ถือว่าโอ้ยเต่าแล้วจะมาทันกันโอ้โห
ขึ้น
เราต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยฝึกค่อยฝนเอางี้แหละนะต้องขยับไปเดี๋ยวเราก็ได้นี่จะทำอะไร
หัวเราะ ไอ้ตายนั่งหัวเราะเฉยเลย ไอ้
กิน
จะกิน
ไหมครับเอากินไหมก่อน
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
ผมไม่กินหรอก
เดี๋ยวค่อยกิน เออ
ตลกอาจารย์จะพาผมไปนอก
จะได้
เออ
กินอิ่ม
เรื่องแล้วมากลับมาเรื่องเต่าเรา
แหม เบิ้ง บอกสิ้นเดือนว่ามืออื่นเลยได้บ่บาส
เดี๋ยว
ลูกฉัน
ลักษณะเรายืนเราจะยืนยังไง นี่เราต้องคิดก่อน พิจารณาก่อน
อ๋อครับต
ถ้าเราเท้านี่ปุ๊บเนี่ยมันจะหกคอมเมนต์ไหม ของคอมเมนต์ไหม เราต้องพิจารณาดูให้ดีนะเพราะกำลังข้อเท้าเรายังไม่ดีนะ อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นนะ
เนี่ยวันเนี้ยเนี่ยหัดเดินเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนี้
ฮะ
ผมว่าตรงนี้น่าจะลองตัวไว้ก่อน
ครั้งนี้ลองตัวไปก่อนแล้วครั้งนั้นล่ะ เราจะให้มันไปแบะงั้นไม่ได้นะอาจารย์
ละจับเก้าอี้เนี่ยเด้อจับเก้าอี้เนี่ย
เดี๋ยวครับอันนี้ผมคุยกันก่อน
เออ
โอเค พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมไหมนะ ไม่
ยัง
ต้องอย่างนี้อันนี้ผมจะเข้าประคองไว้เฉยนะ
ว่า
โอเคไหม ขาข้างนั้นอย่าพับถ้าเวลาเรายืนทรงตัวขาพับแบบนี้เส้นจะเสีย และการทรงตัวเราจะเดินลำบากขึ้น พร้อมนะเอาหนึ่งพยุงเอาขานี้ดึงดันสปริงขึ้นมา พร้อมนะ one two three อึ๊บ นั่นเห็นไหมแค่นี้เอง
นั่น แค่นั้นเอง
จิ๊บจิ๊บเห็นไหม
จิ๊บจิ๊บพรุ่งนี้เดินไปชลบุรีได้
เห็นไหม เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายไหม
ฮะ
อาจารย์ต้องจำลักษณะทักษะแบบเมื่อกี้ไว้เลยนะมันเป็นการที่อาจารย์จะต้องใช้ตลอดไปต่อไปเนี้ย ทุกขั้นตอนในการที่อาจารย์นั่งแล้วก็ลุกขึ้นยืน ลักษณะแบบเก้าอี้ตัวเตี้ยเนี่ย
ต้องใช้เท้าซ้ายหนัก
เอาหนึ่งสอง กอดผมแน่น่ะ บอกกอดข้อไว้
<laughs>
มันสิหงายท้องเนี่ย
เออ
เราเพิ่งจะฝึกใหม่
เออ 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 เออ
มีเพลงเพลงหนึ่ง
เออ
ครับ
อย่าหลบไปนั่งนะ
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆกอดผมเนี่ยแน่นๆ
อืม
<laughs> ว่าจะหงายท้อง
<laughs> เอาเหวียงมาเลยเออ นั่นล่ะ
เอาอย่าแลนอย่าแลนอย่าแลน
เออ
จะยุด
<laughs> อย่าแลนอย่าแลนโอ้ยแล้วมันสิล่ม เดี๋ยวมัน
ขา
อย่าแลนล่มอย่าแลนล่ม
พยายาม ช้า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  นั่นแหละช้า พยายามวางเท้าขวาให้แนบกับพื้นให้ฝ่าเท้าแนบกับพื้นให้ดีก่อนแล้วส่ง
นพรัตน์แลนล่มไม่ได้นะ
ดันเอาไว้ให้ทรงตัวก่อนแล้วค่อยขยับขาซ้ายนะครับไม่ต้องรีบการฝึกเนี่ยเราต้องค่อยๆไปเดี๋ยวถ้าขาขวามันพลิกเนี่ยเราจะแก้ยากค่อยๆนะครับผมหนึ่งสองสาม นั่นแหละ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 ถูกต้อง
อืม
ไป
อืมอืม
นั่นแหละ ปึ๊บโอเค
อืมเก่งมากโอ้โหสุดยอดเลยลูกเอาแล้วมานั่งตรงนี้นะ
โอเค
อืม มองไปข้างหน้าลูกมองไปข้างหน้าไม่ต้องมองเท้าหรอกเออ มองไปข้างหน้าเออมองไปข้างหน้าลูก อืม อืม
เป็นไรอ่ะซีดทำไม
<laughs> ไม่ครับอะไร
เหนื่อยเหรอ
มันจะอ่อนตรง
อ๋อมันจะอ่อนอ๋อเออ
อ่อนอ่อนอ่อนบวมไม่เออ
อ่อนแรงอ่อนแรง
เออมันหมดแรง
ขาอ่อนแรง
อืม
ต้องเอาไม้มาเสียบขาไว้ดามขา
<laughs> เออ
คือบ่คือบ่
ได้อยู่
คือบ่เอา
คืออยู่
ลองดูสิ จะหันไปลักษณะยังไง
คืออยู่คืออยู่คืออยู่
หันได้แค่นี้
ลองดูเอาตามที่อาจารย์ว่าอาจารย์คิดว่าปลอดภัย
เออ
อย่าลากขาอย่าลากขาต้องยกขา นั่นแหละ
เออยก ยกอีกที เออ
ขอบคุณครับ
ลักษณะการนั่งเงี้ย ถ้าอาจารย์ไม่ได้ล็อกคอผมไว้เนี่ย
ล้มไหม
อาจารย์คิดว่าอาจารย์เดินมาคนเดียวเนี่ย น่าจะนั่งได้ไหม เพราะไม่มีที่เท้า อันนี้คือทักษะนะทักษะกลางทำไมต้องนั่งตัวนู้นตัวนู้นมีที่จับไงอาจารย์ถ้ามานั่งตัวนี้ไม่มีที่จับนะ
ใช่
แล้วมันต่ำ เวลาเรานั่งที่ต่ำเนี่ยในลักษณะที่เราป่วยอยู่เนี่ย
ระวังล้ม
ใช่มันสิง่ายทองละงางไงเนี่ยอาจารย์
อืม
หัว
มันคือมันรับตรงตูดไม่ได้มันต่ำกว่าตูด
เพราะว่ามันต่ำแล้วมันวืบ
มันวืบ
นะ อาจารย์อย่านั่งนะคนเดียวนะ ถึงเราจะเริ่มเดินได้ดีขึ้นแล้วก็ เวลาแม่ไม่อยู่หรือว่าน้องไม่อยู่เนี่ยห้ามนั่งอย่างนี้เลยนะไม่ได้นะอันนี้คือให้ดูว่าลักษณะมันแตกต่างกันแบบนี้ แต่เก้าอี้ตัวที่จะนั่งได้ต้องให้สูงระดับนี้
แบบเนี้ย
หรือว่าใช่
นี่พอมาถึงแล้วตูดถึง
ใช่ตูดถึงอย่างนี้
แต่ถ้าอย่างนี้นะ
อย่างนี้มันจะวืบนะมันจะล้มนะครับ
ไม่ได้ ล้ม วืบเลย
ห้ามนั่งนอกจากเราแข็งแรงดีแล้วเราเดินคล่องแล้ว
ห้ามนั่ง อืม
สะดวกแล้ว ก็ถึงจะนั่งได้
อืม
โอเคไหม
โอเค
ถ้าไม่โอเคเอาไม้เขาเรียกไม้อย่างวะ
อืม
ไม้ไอ้สามขา
อืมเออ
ใส่ตะกแลเดิน
อืมอืม
ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องฝึกอย่างนั้น
อืม อืม
แต่ถ้าเราเริ่ม
เดี๋ยว
จับเราเดินได้เนี่ย อาจจะไม่ได้ใช้ไม้ตัวนี้เลยนะตัวหลอกเนี่ย
อืม
ไม่ได้ใช้หรอกครับ นะแต่ถ้าเราเดินแล้วเรากลัวเราล้มเราก็ต้องใช้ใน
แค่นี้นะคะ เนี่ยได้อาจารย์ดีมากเลย
ครั้งแรกนะ
มาสร้างทักษะมาช่วยพยุงให้เดินได้เพิ่งเริ่มเดินวันนี้ค่ะพรุ่งนี้ก็ได้1 เดือนแล้ว นะได้29วันนี้แล้ว
อ้าวทีนี้เดี๋ยวขึ้นเตียง นะครับ วันนี้ผมจะประคบ ทั้งตัว